ตัวปูนใหญ่สั้นๆนะครับเรามอง slightly positive ต่อกำไรไตรมาสที่ 1 ของปูนใหญ่นะครับประมาณ
ครับ
2,500 นะครับเป็นถ้าที year on year เนี่ยมันยัง drop อยู่เพราะว่าฐานมันแย่มาตลอดในปี 2023 นะครับจากสภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างชะลอแล้วก็ oversupply นะที่กดดันกลุ่มธุรกิจซีเมนต์กับธุรกิจปิโตรเคมีนะครับแต่ถ้าเรามองเป็น Q on Q จะเห็นได้ว่ามันเริ่มฟื้นตัวแล้ว Q on Q นะครับออกจาก bottom มาแล้วเพราะว่าตัวของสภาพของเศรษฐกิจในภูมิภาคเนี่ยเริ่มฟื้นตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นจากการท่องเที่ยวหรือว่าเศรษฐกิจจีนฟื้นก็ตามเนี่ยทำให้การแข่งขันมันน้อยลงการปรับราคาขึ้นเนี่ยเริ่มเห็นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจซีเมนต์ก็ตามหรือว่า packaging ก็ตาม
ครับ ครับ
ตรงนี้ทำให้ภาพ Q on Q เนี่ยมีแรงหนุนขึ้นมานะครับสำหรับไตรมาสที่1ไตรมาสที่2เรามองว่าภาพ Q on Q ฟื้นตัวยังเห็นได้อยู่เพราะว่าตัวของปิโตรเคมีธุรกิจปิโตรเคมีเองเนี่ยโรงโอเลฟินอย่าง ROC เนี่ยที่ปิดไปสักเกือบทั้งไตรมาสเลยไตรมาสที่1เนี่ยกลับมาเต็มไตรมาสแล้วในไตรมาสที่2นะครับก็น่าจะทำให้ปริมาณขายฟื้นขึ้นอัตรากำไรฟื้นขึ้นได้ต่อนะครับก็อันนี้จะเป็นภาพของกำไรที่เรา preview ออกมาสำหรับไตรมาส1กับไตรมาส2จะเห็นได้ว่าเป็นการฟื้น Q on Q ต่อเนื่องทั้งคู่แต่ด้วยฐานอาจจะอยู่ที่ 2,000 ถึง 3,000 กว่าล้านอยู่คือยังเป็นฐานต่ำอยู่นะครับปกติกำไรของปูนใหญ่ช่วงปกติ 8,000 กว่าล้านนะครับต่อไตรมาสเราเลยมองว่าในช่วงที่มีปัจจัยบวกตรงนี้อันนี้เริ่มเป็นสัญญาณที่ดีแล้วแต่ว่าด้วยลองซอน ที่เป็นโรงปิโตรเคมีใหญ่ในเวียดนามเนี่ยมันยังไม่กลับมาเต็มที่เนี่ยเราเลยมองว่ามัน รอดูได้ นะครับรอดูการกลับมาของลองซอนเนี่ยกลับมาตามกำหนดไหมเพราะว่าถ้ากลับมาไม่ตามกำหนดเนี่ย fixed cost มันจะ run เยอะนะครับเราจะกดดัน second half ให้ต่ำกว่าที่เราคาดได้นะครับแล้วก็ spread ปิโตรเคมีเองด้วยมันยังฟื้นไม่ค่อยเร็วเนี่ยเราเลยมองว่ามันก็ยังไม่ได้มี catalyst อะไรเข้ามาเร่งมากก็เลยไม่จำเป็นต้องรีบที่จะเข้ามาสะสมปูนเร็วขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ first half ก็คือมีเริ่มมีสัญญาณบวกแล้วจากตัวกำไรที่ฟื้นตัวครับก็คงคำแนะนำ trading buy สำหรับปูนใหญ่ ที่ target price 340 บาทนะครับก็แนะนำจับตาตัวปิโตรเคมี spread แล้วก็ตัวการกลับมาของตัวลองซอนนะถ้าตรงเนี้ยเป็นไปตามคาดก็คือฟื้นตัวได้เนี่ยสำหรับปิโตรเคมี
อืม
spread แล้วก็ตัวลองซอนกลับมาเปิดในมิถุนายนเนี่ยได้ตามกำหนดเนี่ยก็เป็น timing ที่ดีครับในการสะสมเพื่อเก็งกำไรการฟื้นตัวใน second half ของปูนใหญ่ครับ
โอเค วันนี้ชัดเจนมากครับวันนี้ขอบคุณพี่อังมากครับ